ทำไมเขาถึงขี้หึงขนาดนี้ ทำไมน้องเขาถึงเป็นคนขาดความอบอุ่น ทำไมน้องเขาถึงรู้สึกว่ากลัวจะสูญเสียความรักไป ระหว่างที่เขาไม่อยู่กับเรา เขาจะวอกแวกหรือเปล่า มีปัญหาอยู่ตรงหน้า แต่คุณไม่เข้าใจเขาเลย พอรับโทรศัพท์ก็ดันแบบงี่เง่าใส่ต่ออีกอะ เราก็ใส่เป็นยับ เป็นชุดเลยจริงป่ะ
ครูพูดเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างเลย
หนูมีพี่น้องกี่คนคะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับความเชื่อของเขา
หนูก็ไม่รู้เขาพาหนูไปฝากตรงนั้นพาหนูไปฝากตรงนี้หนูก็ไปใช่สลับไปสลับมาอยู่แบบนี้ตามที่เขาพาเท่านั้นไม่มีไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่เองค่ะอยู่บ้าน
อ่ะ อยู่เอง
ใช่ถูกทิ้งนั่นแหละใช่ให้เลี้ยงน้องใช่
คนเดียว ในบ้าน ถูกทิ้งนั่นแหละ ให้เลี้ยงน้อง ใครที่เป็นพ่อแม่บางครั้งทำให้เขาขาดความอบอุ่น ขาดความรัก เราจะหาความรู้สึกเขาและความรู้สึกมันมาจากความคิดของเขา ชุดความเชื่อนั้นคืออะไร เราจะต้องมาปลดล็อก มันไม่ใช่แค่เรื่องการโทรจิก กลัวสูญเสียความรัก แปลว่ามันต้องมีบางอย่าง ใช่ไหม ไอ้ความคิดธรรมดา มันเคลียร์ออกง่าย แต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นความเชื่อแล้วเนี่ย มันจะแน่นแล้ว สิ่งที่หนูคิดตรงนี้แหละ มันจึงทำให้หนูระแวงความรักที่เกิดขึ้น ถามว่าหนูจะต้องแก้ยังไง ไม่ให้หนูโทรจิกเขาคะ อันนั้นน่ะผิวน้ำพี่ไม่ทำ ใครโทรมาปรึกษาพี่ทุกคนจะได้ใต้น้ำหมด ได้ใต้น้ำคืออะไร มันคือแกนกลางที่ว่าทำไมกูถึงเป็นอันนั้น เด็กปสี่อ่ะ ไม่มีวุฒิภาวะที่จะเลี้ยงน้อง แต่กูต้องเลี้ยงอะ เวลาหนูเครียดหนูจึงโกรธขึ้นมาว่าทำไมต้องเป็นกู เวลาที่เราโกรธเรามักจะโทษค่ะ จังหวะที่หนูโกรธหนูก็โทษแฟนว่าไง ไม่รับโทรศัพท์หนูครึ่งชั่วโมงหนูโกรธป่ะ เออ จังหวะนั้นหนูโทษแฟนหรือโทษตัวเอง
โทษแฟนค่ะ
เห็นไหม เราจึงคิดและตัดสินว่านี่คือคำตอบของพ่อแม่ทิ้งกู ลึกๆเราโกรธเขา
ใช่ให้หนูอยู่คนเดียวแล้วให้หนูเลี้ยงน้องอีกรับผิดชอบน้องอีก
อืม หนูโทรจิกเพราะหนูกำลังสูญเสียความเป็นตัวเอง เพราะหนูกำลังกลัว ภาวะกลัวจะทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเอง ที่หนูต้องการในเรื่องนี้หลักๆเลย เพราะหนูขาดอันนี้ไง
ขอบคุณค่ะครูขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณที่ให้ได้มองมุมใหม่ๆบ้างหนูไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยหนูไม่เคยมองแบบนี้เลย
อืม
ต้องล้างหัวตัวเองบ้างเหมือนกับไอ้หลายหลายคำเลยที่ครูบอกเหมือนเรื่องตอนเด็กพอหนูเล่าให้ครูฟังแล้วครูพูดคือมันมันเหมือนกับมันถูก
ขออีกสักเคสได้ไหมพี่ มันมาก เดี๋ยวพี่ต้องไปเข้าเคสแล้วค่ะทุกคน
ใช่
มี มีเคส private ต่อ อ่ะ ใครที่อยากปรึกษานะคะ ทักไลน์นี้นะคะ ใครที่อยากได้แบบปลดล็อกชีวิตแบบน้องเขานะ อยากได้เชิงลึกนะคะ นิกกี้จัดให้ ทักมาคุยได้นะคะ ไลน์นี้นะคะ แต่ถ้าอยากได้แบบผิวน้ำ ไปเอาที่อื่น ช่วยจับมือแล้วพร้อมเดินลุกต่อได้เนี่ย ต้อง ต้องไลน์นี้นะ ต้องไลน์นี้นะ